สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตองร้อยล้อนะครับ อ่ะพามาดูรถดำขึ้นบ่อครับ แหมฝนกำลังตกเลยครับนี่อู้หูเป๋เลยครับเป๋เลย โอ้ เอฟ อาร์ เป๋เลยครับ มาดูคันนี้จะเป๋ไหม โอ้อันตรายมากครับ อู้ไม่ไหว โอ้ถอยถอยถอยเราถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวหน้าหาย โอ้ ขึ้นไม่ไหวครับ ไอ้คันนี้ไอ้ร็อกกี้หรือเปล่าคันนี้ใช่ไหม หรือเมกา
เมกาซีรีส์
มองหน้าไม่ทันเมื่อกี้
ซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนี้ อู้ขึ้นไม่ไหวครับ โอ้ เอ็น วี อาร์ หัวการ์ตูนยกดำขึ้นเลย โอ้ไม่ต้องขึ้นหรอก โรสมิตโมดันตูดเลยนี่ รถเปล่ายังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยจะไปไหวไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้แหละ
เปลี่ยนลมไม่แก
โอ้ร็อกกี้ครับ ล้อฟรีโอ้ไหลไหลไหล ร็อกกี้ไหล แม่ แกให้เราไปก่อนนี่
ไม่ไป
<laughs> ดูร็อกกี้จะไหวไหม ไปได้ไหมกระจก
ได้
เปิดเยอะไม่ได้ก็จะน้ำเข้า
เออข้างหลังก็หมุนเลย
หลังจอด โอ้สมิตโมครับดันตูด เอ็น พี อาร์ ขึ้นครับ งานนี้แมคโครดันตูดอย่างเดียวครับ บอกแล้วครับว่าถ้าใครอยู่ใกล้ทางขึ้นนี่คือรอดครับ <laughs> เห็นทางเห็นทางไม่ดีต้องรีบขึ้นเลยนะครับ ไม่งั้นนี่เรียบร้อยครับ ขึ้นไม่ไหวแน่ๆครับลื่น คันนั้นทำไมจอดกลางคันเลย ของเสียพีอะทีมงานเสียพีอะ
น่าจะดี
น่ะ
เอ๊ะ
นายักษ์ ขึ้นไม่ไหวแน่นอนกลัวลื่นหรือเปล่า
ลื่น
เป๊ะ ทางมันมัน slope มันชันลงงี้เลย คันนี้เอายังไง จะเททิ้งตรงนี้บอก
น่าจะ
ไม่นะ ไม่เหลือ <laughs> อาจจะเททิ้งก่อน ไม่ถ้าเราไม่โคมาดันตูดขึ้นก็ขึ้นไหวอยู่
อะไร
อะไรรถคันนั้นไปกลับอะไรอย่างนั้นอ่ะ โอ้ได้อยู่ที่ว่าได้ลื่นอีก โอ้นี่เททิ้งตรงนี้เลยครับ ไม่เอาแล้วครับ
เทเลย
<laughs> ไปบ่อก็เทไม่ได้อยู่ดีหนืดมากบ่ออ่ะ ไอ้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 ตรงที่เทอ่ะ ดินทรายอ่ะโอ้
เออเข้า เข้าไม่ได้
เหมือนเป็นสวนมันเขาอ่ะ แบบเดินหน้าลงไปก็แล้วถอยไปก็ อยู่เลยอ่ะครึ่งล้ออ่ะ
เฮ้ยขนาดฝนไม่ตกยังเข้ายากครับ
อ่า ฝนไม่ตกเข้ายากแล้วฝนตกไม่ต้องพูดถึง เอาไงดีครับ เอาสมิโตโม อ๋อคิดว่าแต่มันไม่มีกระจกหน้ามันมีกระจกเลย
นี่เขาไอ้นั่นขึ้น
อ่าแล้วรถหน้าจะไม่มีแอร์แล้วเขาเอากระจกหน้าขึ้นนะมันจะได้เย็น
ใช่
อืมตกมาแค่แต่พอถนนลื่นนะ
ตกแรงแต่ตกไม่นาน
อืม ตกแรงอยู่นะแต่มันตกแป๊บเดียวเอง ทางนี้ก็จอดครับขึ้นไม่ได้ครับ ไมโครฝั่งเซียพีก็เดินขึ้นมาแล้ว น่าจะเดินขึ้นมาดันหกล้อหรือเปล่า ดันแล้ว อย่างนี้นี่ วิ่งได้ไหมนี่หรือจอดเลย
น่าจะจอดก่อน
ปัด ปัดทางวิ่งก็ไม่ได้หรอกเนาะ
จอดก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่ ดู
ได้
แล้วนะ
ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
วันนี้สิบกว่าเที่ยว
ถึงสิบสิบถึงถึงยี่เกือบถึงยี่สิบไหม
ไม่ถึงแต่ประมาณสิบ สิบสองเที่ยวนี่มั้ง
อืม
แล้วตอนบ่ายไม่ได้วิ่งกับเขาตอนบ่ายคอยโคนะ
งานเข้าแล้วครับทีมงาน ตอนนี้ก็จอดสนิทครับ อ่ะ อันนี้ร้อยหกสิบหรือสองร้อยเลย
ร้อยหกสิบ
ทำไมติดสติ๊กเกอร์สองร้อยอ่ะ
เรียกหลอกตาประชาชน
หลอกตาประชาชน โอ้คันนี้คันนี้ร้อยหกสิบนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ อี ซี สองร้อยนะ เขาติดสติ๊กเกอร์หลอกเราครับ ตันล็อกกี้แล้วครับ อันนี้ก็น่าจะจอดเลยครับ น่าจะวิ่งไม่ได้แล้วน่าจะวิ่งพรุ่งนี้ครับ ขึ้นเองไม่ได้ครับต้องดันตูด ฝั่งนู้นก็ดันกันอยู่ครับ เออทีมงานไหนทีมงานปลาศูนย์ โอ้ทีมงานปลาศูนย์รอดครับ <laughs> รถดำนี้หมดก่อนครับทิ้งแมคโครไว้ครับ <laughs> โอ้แมคโครกำลังเดินมาครับ อ่ะ มาดูพี่ล็อก แต่เราก็ต้องโดนดันตูดเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะน่าจะลงมาดันคันแดงครับ ของเราน่าจะเป็นซันนี่มาหรือเปล่า ซันนี่มาอย่างซันนี่
กำลังมา หาให้เรา
น้ำเข้ารถแล้วนะ ตันแล้วครับโอ้ลื่นครับลื่น โอ้ ไมโครละมือไม่ได้ละแขนลื่นเลย ละแขนก็ไม่ไปเลย
ได้
อ๋อทำไมคันนี้มางั้นนะ
เออ
<laughs> ใส่ดินมาแล้วนั่นน่ะ
นะ
ใส่ดินมาแล้วบ่
ซ้ายไม่ใช่ซ้าย
โอ้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเราครับ ยังไงดีเรา
ต้องออกไปก่อนเข้าอยู่ได้เลย
เราลองดูนะ ถ้ายกดำเลี้ยงมันจะเป๋ไหมนี่
เหมือนกัน
โอ้เราเราไปไม่น่าจะได้ครับ <laughs> ได้หรือเปล่าโอ้น่าจะได้ครับไปเรื่อยๆแล้ว น้ำหนักน่าจะพอดีอู้ไม่ได้ครับท้ายปัดแล้ว <laughs> ถอยถอยถอยหรือจอดรอก่อน
ท้ายปัดแล้ว เดี๋ยวเขาไปก่อน
อันเข้าแล้วครับ อันหลังก็เป็นอะไรแล้วนะ ได้ยินแต่เสียง <laughs> โอ้ฝนตกครับพี่น้อง อ๋อ เดก้าคันนั้นขึ้นขึ้นฝั่งร้อยหกสิบ เปิดกระจกไม่ได้นะครับฝนสาด อาจจะลายลายตาหน่อยนะ อ่ะแอมนิดนึง
ฮัลโหล อ่า รู้แล้วรู้แล้ว เนี่ยกำลังเดินมา
โอ้เราโดนดันแล้วครับ เออ นี่เราโดนดันตูดขึ้นแล้วนะครับเออเออ โอ้ตุ๊กตานี่โอ้ดูหัวมัน ฮืดฮืดฮืด โอ้รถกระบะเลย
เออเหยียบรองเท้า
เออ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  สถานีดันตูดเอาแล้วครับ ลื่นมากครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่หลบฝนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ